สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งจะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะในแนวทางการเลี้ยงหมู เลี้ยงยังไง ไม่ให้ขาดทุนเนาะ สำหรับส่วนตัวแม่กุ้งก็เอา ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าแม่กุ้งเลี้ยงหมูที่ผ่านๆมาแม่กุ้งจะ ไม่ขาดทุน เป็นหยังแม่กุ้งคือ เลี้ยงต่อไปในราคา ช่วงนี้ก็คือราคา บ่นิ่งเนาะราคาบ่นิ่ง เกษตรกรรายย่อยบางคนก็ ยอมแพ้ไปก็หลายคนเนาะบางคนก็เลิกเลี้ยง บางคนก็ ลดปริมาณลงเนาะเพราะหนึ่งก็คืออาหารต้นทุนสูง แล้วก็ราคาซื้อขายก็ ตอนนี้ก็เห็นอำเภอ เพื่อนๆอำเภอใกล้เคียงเพิ่นขายมื้อนี้ก็62 บาทเนาะ62 บาท ก็ยังถือว่าได้กำไรได้กำไรอยู่ค่ะเกิดในราคานี้เนาะ62 บาท อำเภอแถวๆนี่ล่ะอำเภอใกล้ๆแถวๆละแวกอำเภอพังโคนเนาะ แต่ว่าแม่กุ้งจำบ่ได้ว่าเพิ่นอยู่อำเภอใดแต่ว่าเป็นเพื่อนกัน อยู่ใน เฟซบุ๊ก พอดีเพิ่นขายมื้อนี้เพิ่นก็ลงเฟซก็ได้ราคากิโลละ62 บาท มาเข้าเรื่องกันเลยเลี้ยงยังไงไม่ให้ขาดทุนเนาะอันนี้ก็คือเอาแนวทางการเลี้ยงของแม่กุ้งเนาะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เพื่อจะ ให้เพื่อนๆนี่บางคนอาจจะไปปรับแนวทางเนาะการเลี้ยง ก็คือแม่กุ้งนี่ เลี้ยงหมูใน จำนวนที่พอไหว บ่แม่นว่าแม่กุ้งช่วงราคาแพงแม่กุ้งเลี้ยงหลายช่วงราคาถูกแม่กุ้งเลี้ยงน้อยบ่แม่น แม่กุ้งจะเลี้ยงในปริมาณที่ตัวเองไหวสมมุติว่าช่วงนี้ ก็ช่วงนี้ล่ะบ่ได้สมมุติดอกช่วงนี้ แม่กุ้ง มีแม่พันธุ์อยู่12ตัวเนาะ12ตัวที่ พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ผสมแล้ว แล้วก็เพิ่งผสมแล้วก็รอคลอด12ตัวแม่กุ้งจะพยายาม บริหารก็คือให้ เพิ่นคลอดเดือนละ2แม่ ให้เพิ่นคลอดทุกเดือนเนาะเพื่อเป็นการ ทัน ในทุกๆเดือนเป็นเงินหมุนเวียนเนาะเป็นเงินหมุนเวียนในทุกๆเดือน เพราะลูกค้าแม่กุ้งนั่นก็เป็นบางทีก็ลูกค้าประจำบางทีก็ลูกค้าหน้าใหม่ ลูกค้าหน้าใหม่เพิ่นเข้ามาเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นเห็น ความเจริญเติบโต ของหมูแม่กุ้งแล้ว เพิ่นก็ เป็นลูกค้าประจำเนาะเปลี่ยนจากลูกค้าใหม่เป็นลูกค้าประจำ คุณภาพปากต่อปากเพราะว่าแม่กุ้งจะเน้น คุณภาพเนาะ บ่ได้เฮ็ดขี้โลภพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขี้โลภ <laughs> เฮ็ดให้ดีไปเลยเนาะถ้าเกิดมีปัญหาบ่อนใดเฮาก็คุยกัน ลูกหมูตัวนี้ตัวนี้มีปัญหาจังซี่ในคอกนี้มีปัญหาตัวหนึ่งสองตัวเฮาก็คุยกันเนาะ อันนี้จะเป็นใจเนาะขายเฮาเลี้ยงด้วยใจแล้วก็เฮาส่งต่อด้วยใจบ่ได้ขี้โลภเนาะบ่ได้ขี้โลภ บอกตรงๆเลยเนาะว่ามีปัญหาใด ข้อดีข้อเสียประมาณใดเนาะ อันนี้จะเป็น หลักการการขายหมูของแม่กุ้ง แม่กุ้งพร้อมที่จะ ขุนแม่พันธุ์ได้อยู่ประมาณ20ตัว สำหรับความพร้อมของแม่กุ้งเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแม่กุ้งมี แม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์ละ12ตัวแล้วก็จะมี ที่แม่กุ้งเก็บไว้นี่แหละก็คือสาย75นี่ล่ะพร้อมที่จะ เป็น แม่พันธุ์ทดแทนขึ้น สำรองไว้เนาะอีก5ตัวแม่กุ้งจะผสมเฮ็ดคัดเป็นสายพันธุ์หมุนเวียนอยู่ในฟาร์มเจ้าของ ส่วนมากจะบ่ค่อยได้ซื้อเนาะถ้าซื้อก็คือ จำเป็นว่าอยากซื้อเพื่อจะเก็บมาเป็นสายพันธุ์ เพื่อจะผลิตเป็นแม่พันธุ์ทดแทนรุ่นต่อไป ซื้อสายพันธุ์บางที่ก็ซื้อเนาะซื้อเพื่อมาคัดสายพันธุ์ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆก็คือเอาที่ตัวเองไหวบ่ได้ตามกระแส บ่แม่นว่ากระแสหมูแพงจะเลี้ยงหลายบ่แม่นเนาะแม่กุ้ง เต็มที่แม่กุ้งเลี้ยงได้จะแพงหรือถูกแม่กุ้งเลี้ยงแม่พันธุ์ได้เต็มที่ก็คือ20ตัวเท่านั้นเนาะ ไม่เกิน20ตัว <laughs> สำหรับส่วนตัวเนาะเพราะว่าเป็นอหย่างที่บริหารจัดการได้แล้วก็ เฮาหาอาหารให้ทัน โรงสีที่เพิ่นคอยป้อนห้ำให้เฮากะ ทันเนาะ ลงโตเบิด ลงโตหมดนะสำหรับ ส่ำนี้แล้วก็แม่กุ้งสามารถขุนหมูได้ก็ขุนได้แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขุนเนาะ ถ้าถามว่าขุนได้บางคอกที่เฮา บ่ได้ขาย เฮาก็มาขุน แต่ขุนแบบใดมีอาหารลดต้นทุนก็คือแม่กุ้งบ่แม่นว่าลดต้นทุนดอกแบบสูตรอาหารเนาะที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะคลิปนี้ล่ะแม่กุ้งก็จะ ขุนแบบนี้เนาะแม่กุ้งก็มาเห็นคลิปเล่าสู่กันฟังอยู่ในราคาแบบนี้แหละ ถ้าเกิดราคาบ่ต่ำกว่านี้ก็เฮาจั่งใดเฮาก็ได้กำไรอยู่แล้วเนาะ แม่กุ้งขายจั่งใดที่นี่นะ ส่วนมากแม่กุ้งจะไม่ได้ขายให้เขียงเนาะแม่กุ้งจะขายหมูได้ทุกรุ่น สมมุติว่าเขานี่สมมุติว่านี่ ตอนนี้ก็คือขุนได้ มื้อนี้วันที่26ก็ขุนได้25มื้อนะชุดนี้25มื้อลงขุนได้25วันน้ำหนักประมาณนี้ แม่กุ้งสามารถขายได้ แม่กุ้งบ่ได้จำเป็นว่าโอ๊ยกินอาหารได้จักลูกจักลูกบ่ขายอันนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดซื้อได้ก็ขายได้เนาะก็คำนวณเบิ่งอาหารเบิ่งสัดส่วนเบิ่งน้ำหนักเพิ่น อยู่ประมาณราคาใดลูกค้าสนใจแม่กุ้งพร้อมที่จะขายได้ตลอดหมู2เดือน3เดือน ราคาได้บ่เข้าบ่ขาดทุนเฮาคิดว่าราคาหมูช่วงนี้ เท่านี้เท่านี้ มาเบิ่งใส่ พอไปได้เนาะ บ่ขาดทุนแล้วก็เพิ่นก็ซื้อไปได้ไว้ เฮาก็ขายไปแม่กุ้งจะสามารถขายหมูได้ทุกรุ่น ถ้าเกิดว่า2เดือน3เดือน ขาย แยกตัวขายแม่กุ้งก็สามารถ <laughs> ขายได้แม่กุ้งบ่จำเป็นต้องแบบขายยกคอกเนาะอันนี้ ก็คือขายได้ทุกรุ่นเฮ็ดให้เฮาบ่ขาดทุนแต่ข้อเสียก็คือมันบ่ได้เงินเป็นก้อนเนาะมันบ่ได้เงินเป็นก้อนก็ได้หมุนเวียนนี่ล่ะ อันนี้แม่กุ้งก็บ่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าจะได้เป็นก้อนบ่เป็นก้อนขอแต่ว่าเฮาบ่ขาดทุนเนาะ อันนี้ก็คือหลักการการเลี้ยงหมูของแม่กุ้งแต่ ถ้าเกิดเพิ่นใหญ่ อันนี้สมมุตินะ ถ้าเกิดเพิ่นใหญ่ อาทิเช่น หมูแม่ปด หมูแม่ปด แล้วก็หมูที่เฮาคิดว่าราคาช่วงนั้นเพิ่นถูก สมมุติตอนช่วงที่ราคา 52 53 บาทเนาะ แล้วหมูเฮาใหญ่ แล้วราคารับซื้อถูก ขายจั่งใดเฮาก็ขาดทุนเนาะ ถึงจะเป็นลูกหมูเจ้าของก็ขาดทุน เฮาจะเฮ็ดจั่งใดทีนี้ สำหรับตรงนั้นก็คือเฮาต้องมีทีมงาน แม่กุ้งจะตกพูดเนาะ ภาษาอีสานเฮาก็ตกพูด หาทีมงานมาเฮ็ด แล้วก็ถามลูกค้าไว้ แล้วก็ทำพูด <laughs> ถ้าผู้ใดเป็นคนอีสานจะรู้เนาะ ทำพูด ตกพูดหมูเนาะ ชำแหละ แล้วก็เฮ็ดเป็นถุง 500 500 เนาะ เฮาก็มาคำนวณ สมมุติว่าหมู 100 กิโล เฮาก็เฮ็ดสัก 6,000 ประมาณนี้เนาะ ที่จะไม่ให้เราขาดทุนเนาะ ถึงจะได้กำไรนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร บ่ได้เงินก้อนก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ไปค่อยๆเก็บเอา ขอแต่บ่ขาดทุน อันนี้ <laughs> สำหรับตอนช่วงเพิ่นราคาถูกเนาะ สำหรับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ปดคือกัน ถ้าตอนเพิ่นเป็นราคาแพง บ่ว่ากัน ช่วงนั้น ตอนที่ราคารับซื้อแม่ปด 65 ถึง 70 บาทเนาะ ตอนที่ราคาหมูพุ่งขึ้น กิโลละ 100 เนาะ หมูขุน แม่กุ้งก็ขายให้พ่อค้า เพิ่นมาซื้อเอาเลยเนาะ ก็ชั่งกิโลไปเลยเนาะ ก็ได้อยู่ตัวละ 16,000 17,000 อันนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะ ตอนนั้นก็คือได้จริงๆ แต่สำหรับตอนนี้คือราคาแม่ปดเพิ่นถูก แม่นบ่ ราคาอยู่ที่ 40 กว่าบาทนี่ 200 กิโลก็แค่ 8,000 หมู 200 กิโลบ่ได้น้อยเด้ เพิ่นใหญ่เนาะ บัดนี้แถวพื้นเพบ้านแม่กุ้งก็คือจั่งเว้าล่ะ เพิ่นชอบล้มหมู ล้มวัวเนาะ เป็นการเป็นงานเพิ่นมัก เฮาก็เก็บไว้ แต่ไว้ใช้การใช้งาน หรือถ้าเฮาก็บ่รู้เนาะ อนาคตเพิ่นสิมาเอาตอนใด เป็นการเป็นงานจะช่วงใดแม่นบ่ เฮาก็หาทีมงานเฮ็ดคือเก่า ตกพูดคือเก่าเนาะ ก็เป็นกองเป็นกอง สมมุติว่าหมูตัวนี้ 200 กิโล คิดว่า 200 กิโล เฮาจะเฮ็ดเท่าใด เฮาก็คิดว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้มันเกินราคาตอนนั้น สมมุติว่าโลละ 40 ถ้าเกิด 200 ก็ 8,000 แม่นบ่ เฮาก็เฮ็ดไปเลยสัก 10,000 ถึง 12,000 ประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ให้เกินนี้ บ่ให้น่าเกลียด ถ้าเกิดใหญ่อีหลีก็ประมาณนี้ 11,000 12,000 หรือ 10,000 ถ้วนเนาะ ให้ปริมาณที่ได้หลาย เพราะว่าหมูปดนี่ เพิ่นเป็นหมูแก่เนาะ หรือหมูที่มีปัญหา บ่คือหมูหนุ่ม บ่คือหมูขุนเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นได้เยอะ ส่วนมาก หมูปดนี่เฮาจะบอกเลยว่าเป็นแม่พันธุ์ ก็คือได้หลายอยู่แล้ว สำหรับลูกค้าที่เพิ่นเคยเอาเนาะ ก็คือได้หลาย บ่ได้เหลือ <laughs> บ่ได้เหลือ อันนี้หมด สำหรับแม่ปลดเนาะ แม่กุ้งจะเฮ็ดแบบนี้ ทำให้แม่กุ้งนั้นไม่ขาดทุน อาจจะได้น้อย อาจจะบ่ได้เงินก้อน แต่ก็บ่เคยขาดทุนเนาะ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดอยากเอาไปปรับใช้ก็ลองเบิ่งเนาะ อาจจะไม่ได้เงินก้อนเนาะ แต่ไม่ขาดทุน ถ้าเกิดผู้ใดที่เน้นขุน อันนั้นก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้เนาะ เพราะว่าช่วงลงขุนกับช่วงได้ขาย บ่รู้ราคาเพิ่นสิจั่งใดเนาะ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลบ่ให้ราคาต่ำไปกว่านี้ เฮาก็ยังพอไปอยู่ได้เนาะ ประคับประคองไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าจะให้เลิก แม่กุ้งบ่แนะนำเนาะ เพราะว่าการเลี้ยงหมูหรือทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาขึ้น มีราคาลง มีราคาขยับ ถืกช่วงจังหวะ เหมือนตอนราคากิโลละ 100 เห็นอยู่บ่ ผู้ใดก็บ่มีหมู ผู้ใดก็บ่มีหมู กิโลละ 120 กิโลละ 110 ซื้อหน้าฟาร์มนั่น สิฮ้องสิไห้ บ่มีหมูขาย แม่กุ้งก็สิฮ้องสิไห้คือกัน บ่มีลูกหมูขายเนาะ เพิ่นมาให้ตัวละ 2,500 ก็บ่มีลูกหมูขาย นั่นล่ะ มันเป็นจังหวะเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่ช่วงนั้น <laughs> ได้เงินเติบหนึ่งอยู่ <laughs> แต่หังบ่มี เพราะว่าลูกค้าญาติกันเนาะ ให้ 2,000 เอามาให้ข้อย ข้อยให้ 2,500 อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าแม่กุ้งก็ได้รับปาก ถึงจะให้ตัวละ 3,000 ก็ขายบ่ได้เนาะ เพราะว่าได้รับปาก ได้รับมัดจำไปแล้วเนาะ อันนี้จะมาตัดเจ้าของนี่บ่ได้ <laughs> เห็นแก่เงินบ่ได้เนาะ อันนี้เฮาต้องเป็นสัญญาเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อขาย เฮาเน้นซื้อขาย เฮาต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเนาะ มัดจำจอง เว้าเท่าใดก็คือเท่านั้น บ่แม่นว่าถึงเวลามา โอ๊ย หมูราคาขึ้นขออีกแหน่เด้อ บ่ ราคาซื้อลูกหมูก็คือ ณ เวลาที่เฮาคุยกันนี่ จองมัดจำ อยู่ราคานี้ มัดจำเท่านี้ จบ บ่แม่นว่าอีกเดือนหนึ่งราคาหมูขึ้น เฮาจะไปขึ้นตาม หรือราคาหมูลง ลูกค้าจะมาขอลง อันนี้ไม่ได้ ก็คือสิ้นสุดอยู่กับการพูดคุยตอนจองแล้วก็มัดจำเนาะ คุณอยู่นำเฮาเดือนหนึ่ง อนาคตเดือนหนึ่งจะเป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่จบอยู่ตรงคำพูดตรงนี้ <laughs> เนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางแบบนี้ล่ะ มาเล่าสู่กันฟัง มาแนะนำ มาเล่าว่าแม่กุ้งขายแบบใด เฮ็ดแบบใดเนาะ แต่ส่วนมากแม่กุ้งจะไม่ค่อยได้ขุน จั่งเว้าล่ะ ขุนเฉพาะหมูตกเกรด กับชุดใดที่แม่กุ้งต้องการที่จะขุนจริงๆ เนาะ ที่ต้องการที่จะขุนจริงๆ ก็คือบางเทื่อ บางเทื่อคือแม่กุ้งขุนหมูชุดก่อนนี่ล่ะ แม่กุ้งจะเว้าให้ฟัง จะเว้าให้ฟังเนาะ บ่แม่นว่าบ่เคยขุน ขุนหมู แต่หมูชุดนั้นเป็นแม่พันธุ์แม่สาวที่เกิดจากแม่พันธุ์แก่ แม่พันธุ์เพิ่นมีอายุ แม่ของแม่เพิ่นมีอายุแล้ว พอดีตอนนั้น แม่พันธุ์แม่กุ้งบ่หลายเนาะ แม่กุ้งเลยจำเป็นต้องได้เก็บไว้ตัวเดียวเนาะ พอเก็บไว้ตัวนั้นแม่กุ้งก็ปลดแม่ของแม่เพิ่นออกไปเลย แล้วลูกหมูตัวนั้นน่ะเป็นลูกหมูของแม่แก่ ท้องที่เท่าใดก็บ่ฮู้เนาะ พอเพิ่นมาเป็นแม่สาวคลอดลูกชุดแรก แม่กุ้งยังบ่มั่นใจว่าลูกเพิ่นน่ะ ลูกของลูกเพิ่นน่ะจะใหญ่บ่ แม่กุ้งเลยขอเก็บไว้เองตอนนั้นแปดตัว ก็ขุนนี่ล่ะ ขุนเข้าบริษัท แต่ตอนขุนน่ะ ราคาก็ยังพอฟังอยู่เนาะ พอตอนขายราคาตก <laughs> คือกัน ราคาตกคือกัน 52 บาท หมูนั่น 4 เดือน น้ำหนัก 100 กิโลขึ้น แต่ก็ขาดทุนเนาะ บวกลบคูณหารเฉลี่ยแล้ว บ่ได้ค่าเลี้ยง แล้วก็ลูกหมูได้ตัวละ 800 หักค่าหัวอาหารที่เฮาลงทุนไปเนาะ ซื้อไป แล้วก็มาคิดบวกค่าลูกหมูเฮานี่ก็ต้องบวกไปเนาะ นำเนาะ ถึงจะเป็นลูกหมูเราก็ต้องบวก บวกแล้วแล้ว ค่าลูกหมูแม่กุ้งนั่นจะได้แค่ตัวละ 800 ตอนนั้น <laughs> ค่าเลี้ยงก็คือบ่ได้ อันนี้ก็คือบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮากะประสบการณ์เนาะ ถืกช่วงจังหวะพอดี <laughs> ถืกช่วงจังหวะพี่น้อง ถืกช่วงจังหวะหมูลงแฮงเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เลี้ยง เฮาก็รู้ เรียนรู้ด้วยว่า ชุดนั้นจะเกิดจากแม่ ที่เกิดจากแม่มีอายุหลาย ใหญ่ปกติเนาะ 4 เดือนก็ได้ 100 กิโลขึ้นเนาะ 105 106 เนาะ ตอนนั้น ยังบ่เต็ม 4 เดือนซ้ำ เพิ่นก็ฟ้าวมาเอาเนาะ เพราะว่าย้านราคาลงไปกว่านี้ ช่วงนั้นก็คือราคาผันผวนมาก ถ้าเกิดบ่ไปตอนนี้ สิ้นหน้าอาจจะลงอีก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยต้องเอาไปในอายุ 3 เดือนกับอีกประมาณ 25 วัน ตอนนั้นนะยังไม่เต็ม 4 เดือน แต่น้ำหนักหมูน่ะ 100 102 105 106 เนาะ ทุกตัว อันนี้ก็คือผ่านเกณฑ์สวยเนาะ ถ้าเกิดเฮาขุนไปอีก 4 เดือนนิดๆ ก็อาจจะมี 110 กิโลเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เดี๋ยวคลิปหน้า มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าติดตามไว้เนาะ สวัสดีจ้า